กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะวันนี้ก็เช่นเคยนะครับมาพบกับผมอาจารย์หนึ่งนะครับกับ enjoy indy Channel นี้มีแต่สาระเรื่อยเปื่อยนะครับนะ นะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นนะครับนะ ซึ่งก็จะเป็นคลิปสั้นที่เกี่ยวข้องกับ เสกนะครับนะวันนี้จะเป็นเสกแล้วก็มาทดสอบนะครับกับเซตเมริแกนนะครับนะหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ เซตเมริแกนมันเพิ่มคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับนะ ก็ นะครับเซตเมริแกนนะครับจะประกอบด้วย 4 ชิ้นส่วนนะครับก็คือ ส่วนหมวกนะครับซึ่งก็จะเพิ่ม LUK 2 ATK 3นะครับแล้วก็ส่วนของผ้าคลุมนะครับส่วนของผ้าคลุมนะ ผ้าคลุมก็จะเพิ่ม LUK 2 Perfect Dodge 8นะครับแล้วก็ส่วนของเครื่องประดับชิ้นที่1นะครับ ก็จะเพิ่มของ Strength Critical Rate 3นะครับแล้วก็ส่วนของ เข็มขัดนะครับซึ่งเข็มขัดก็จะเพิ่ม Attack 5 Critical 3นะครับ Critical Rate 3นะครับ แต่ว่าโดยรวมนะครับสรุปแล้วสิ่งที่เพิ่มก็คือนะครับผมลงไว้ให้นะครับ นะ สิ่งที่เพิ่มก็คือATK นะครับ ATK บวก 26 นะครับ Strength 4 LUK 13 Critical 24 จริงๆมันจะเป็น 23 จุด น่าจะจุด3นะครับแล้วก็ Perfect Dodge ก็จะเป็น 21 น่าจะเป็นจุด 21.3 หรือจุด6นี่แหละครับนะแต่รวมๆแล้วก็ประมาณนี้แหละนะครับ นะโอเคนะครับทีนี้เรามา ดูกันนะครับว่า สิ่งที่เพิ่มขึ้นอย่างมากเลยนะครับก็เป็นเรื่องของ Critical นะครับกับ Perfect Dodge นะครับจะเห็นได้ว่าตัวละครผมเนี่ย มีค่า Perfect Dodge ถึง 26 นะครับ 26 เลย 26 เนี่ย ก็จะมีค่าการหลบหลีก 1 ใน 4 เลยนะครับ ย้ำนะครับว่า Perfect Dodge เมื่อศัตรูลุมเรานะครับจะไม่ถูกหารนะครับเหมือนค่าฟรีนะ Perfect Dodge คือมีโอกาสหลบได้ 1 ใน 4 เลยนะครับก็คือ 26 นะสำหรับสายไหนที่สายอาชีพที่อัพ LUK หรือต้องการ Critical นะครับเรียกว่าเซตเมริแกนเนี่ย เป็นเซตที่คุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีข้อเสียนะครับนะซึ่งข้อเสียก็น่าจะเป็นเรื่องของ ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นนะครับ มันจะไม่มีช่องใส่ การ์ดทั้งสิ้นเลยนะครับนะเรียกได้ว่าไม่มีช่องใส่เนี่ยก็ น่าจะเซ็งนะครับน่าจะเซ็งไปเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับสิ่งที่เพิ่มมามันก็คุ้มค่านะครับนะเรียกได้ว่าทั้งคิทั้ง Perfect Dodge นี่ค่อนข้างแจ่มแจ๋วเลยล่ะนะครับอ่ะ <coughs> โมซะเยอะแล้ว แล้วเรามาทดสอบกันนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเสก นะครับ จะลอง auto spell แบบ critical นะครับ ซึ่งมาดู ส่วนของ status ตัวละครนี้บ้างนะครับนะ ซึ่งตัวละครนี้ก็จะได้รับการเอื้อเฟื้อมาจากคุณต้นนะครับ ให้มาทดสอบนะครับนะ ดูนะครับ ตัวนี้ AGI 91 นะครับ INT 90 นะครับ แล้วก็ LUK 32 ค่า DEX แค่ 9 เท่านั้นนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเน้น damage จาก ของ auto spell เวทแบบตรงๆเลยนะครับนะเรียกได้ว่าที่เหลือก็ เอาเป็น critical นะครับ เรียกว่าไม่ต้องสนค่า DEX นะครับ อันนี้เป็นสาย critical อย่างเงี้ยแล้วกันเนาะ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะ ส่วนของค่า ASPD 183 นะครับ 183 ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ monster ที่เราจะทดสอบเช่นเคยนะครับก็คือ Static Golem นะครับทำไมผมถึงชอบมาที่ Static Golem นะครับ ส่วนหนึ่งเลยก็คือเรื่องของ monster มันไม่แพ้ธาตุใดๆนะครับ เพราะฉะนั้น damage ก็จะ ไอ้พวก auto spell เวทต่างๆ ก็จะโดนเต็มๆนะครับนะโดนเต็มๆไปแบบ 100% นะครับ ไม่แพ้ใดๆทั้งสิ้น ตัวนี้ผมจะ ใช้ Soul Link นะครับ buff Soul Link ให้ด้วย แล้วก็จะมีตัวละคร ที่เป็น Black Smith นะครับ เพื่อที่จะให้ได้ full adrenaline rush เรียกได้ว่าเอาเร็วแรงนะครับ เร็วแรงเต็ม string เลยล่ะนะครับ นะ โอเค เรา buff ให้ก่อน นะครับ แล้วก็ให้ ดู status นะครับ นะ แล้วก็กด full adrenaline นะครับ ASPD เป็น 187 นะครับผมกด AB ด้วย นะครับ เป็น 188 นะครับ 188 เนาะ เปิดค้างไว้ไม่ได้เดี๋ยว มันกระตุกนะครับ 188 นะครับนะ เป็น ASPD 188 อ้าวลืมกด Auto Spell นะครับ <laughs> เวรกรรม นะ Auto Spell ผม Auto Spell ไฟแล้วกัน นะครับ จะเห็นได้ว่าแม่งอย่างเร็วนะครับ ติดคีด้วยนะ นะรัวรัวนะครับสะใจสะใจนะครับ บอกเลย นะ ตัวนี้ SPD 188 นะครับ นะลองทดสอบกันดูเรื่อยๆ จะเห็นได้ว่าติด critical บ่อยพอสมควรเลยนะครับ เห็นไหม ติด critical รัวๆ นะครับ แถมได้ damage จากเวทนะครับ เรียกได้ว่าแม่งโคตรมันเลยล่ะนะ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองดูต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะ น่าจะใช้ ป๊อกกี้ด้วยนะครับนะเดี๋ยวจะลองทดสอบป๊อกกี้ ว่ามันจะได้190ไหมนะครับเดี๋ยวรอบที่2เนาะ อันนี้เราลองตีไปสดๆดูก่อน นะ monster ตัวนี้นะครับมันแพ้ทุกเวท อย่าเรียกว่าแพ้ครับเป็นกลางแล้วกันนะ ก็เลย เวทมนต์เข้าทุกตัวแต่เลือดจะเยอะหน่อยนะครับ แต่ข้อดีของเราก็คือเราจะได้ในส่วนของ critical ถึง20เท่าไหร่วะ24 หน่วยนะครับเพิ่ม24หน่วยนะครับ critical ผมตอนนี้62นะครับ62นี้ ไม่ใช่น้อยนะครับเยอะนะเยอะมากนะครับ จากการอัพ LUK แค่เพียง32นะครับ นะภูวลีนาลีนรัดใกล้หมดละ monster ไปไหนหมดวะเนี่ย นะ สังเกตนะครับว่าตีวืดแต่ว่า ไม่เป็นไรครับเพราะ critical มันจะ ไม่สนนะครับความแม่นยำนะครับยังไงก็โดน 100% แล้วก็ถ้าเป็น auto spell ที่มาจาก skill ของเสกเองนะครับ นะไม่สนว่าจะตีโดนไม่โดนนะครับมีโอกาสออก 100% มีโอกาสออกนะครับมีโอกาสออก นะต่อให้ตีวืดก็ออกครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น auto spell ที่มาจากพวกเครื่องประดับเครื่องสวมใส่อะไรเงี้ยนะมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ auto spell จากการ์ด auto spell จากเครื่องประดับเงี้ยมันก็จะ จำเป็นว่าต้องตีโดนนะครับถึงมีโอกาสออกนะแต่ว่าถ้าเป็น auto spell ของ skill นี่ มันก็จะไม่สนนะครับนะตีโดนได้เลย จะสังเกตว่าเริ่ม auto spell เริ่มออกไม่รัวเท่าไหร่นะเพราะว่า Adrenaline Rush มันหมดนะครับนะค่า SPD เหลือ 184 นะครับ แต่ว่าบทจะออกรัวก็รัวอยู่นะ รัวใช้ได้อยู่ เนื่องจากผมเปิดหลายจอนะครับมันจะกระตุกนิดนึงนะเพราะฉะนั้นก็ตามมีตามเกิดนะ <laughs> อันนี้ก็คือเสก critical นะครับนะเสก auto spell critical บวกเซต Morrigan นะครับ นะ ผมว่ามันดีนะครับนะ สำหรับคนที่มองหาว่าเอ๊ะ ถ้าเล่น critical เนี่ย เสกสามารถเล่นได้โอเคหรือเปล่าเพราะว่าหนังสือ Encyclopedia นะครับ Encyclopedia เนี่ย นะ Encyclopedia นะ มันจะบวก critical 20% นะครับนะบวก critical 20 เพราะฉะนั้น แล้วก็จะเพิ่มในส่วนของค่า luck ด้วยนะครับนี่ขึ้นอยู่กับค่า luck อีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับมันเอื้อให้เล่นสาย critical โดยตรงเลยนะครับสำหรับคนที่ใช้ Encyclopedia นะเราก็มาเพิ่มคุณสมบัติพิเศษนะครับโดยการคู่กันกับเซต Morrigan นะครับซึ่งได้ critical เพิ่มอีก24หน่วยนะครับ โดยพื้นฐานเนี้ย24หน่วยเนี่ยมันต้อง อัพ โอ้อัพ luck ไปน่าจะ60 6 60 70มากประมาณ70กว่าๆนะครับนะ70กว่า point นะครับถึงจะได้ critical 24หน่วยนะ อันนี้ Encyclopedia ใส่การ์ด snipe 2ใบนะครับใส่การ์ด snipe 2ใบเพื่อเอา Attack Speed นะครับนะ ใครที่จะเล่นเป็นคีเผาก็ได้นะครับ นะ แต่ว่าอันนี้เราเอา damage ของ Auto Spell เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นก็ เลยเน้นไปที่ ASPD นะครับอันนี้ก็คือเป็นควบคู่ระหว่าง ASPD แล้วก็ Critical นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามา buff ต่อ นะ ดูนะครับแป๊บหนึ่งผม buff ก่อน เปิด3จอนี้ ลำบากนิดนึงนะครับ ถ้าเครื่องคอมใครแรงนี่คงจะสบายนะ พอดีเครื่องผมกากนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ อ่ะทีนี้ ผมกดยาเร่งนะครับเราก็ ASPD 187 นะครับ กด AB นะครับ188แล้วนะ ทีนี้ เดี๋ยวผมจะ กด นะครับป๊อกเอ้ย อะไรล่ะเขาเรียก Spark Candy นะครับ Spark Candy นะกดลูกอมนะครับ เป็น190นะครับนะ อันนี้190นะครับ ลองดูนะครับว่ามันแค่ไหนนะครับโอ้โหแม่งไหลรัวๆเลยล่ะนะครับ เรียกได้ว่า monster นี้ขี้แตกนะครับ ดูนะครับทั้งขี้ทั้ง โอ้โห auto spell มันอะบอกเลยนะครับโคตรแจ่มนะ นะครับอันนี้ AGI ยังไม่ได้99นะครับ AGI 91นะครับ นะ โอ้โคตรมันเลยให้ตายเถอะ ดูอัตรา critical นะครับ นะ อั คี 62% นะครับนะคี 62 แม่งโคตรมันเลยล่ะ ดูนะครับ <laughs> มีตีวืด <laughs> แม่งอย่างหนัก แต่ว่าติดคีรัวๆครับติดคีรัวๆเห็นไหม อัตราติดคลิก 62% นะครับ นะ โอ้โห มันมากองอยู่นี่ งกงก <laughs> เก็บของ โอ้โหโคตรมันให้ตายเถอะ เหลือ188แล้วนะครับอันนี้ Spark Candy หมด เดี๋ยวผมกดอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ Spark Candy จะอยู่แค่1นาทีนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ จัดให้เต็มที่เลย เอ๊ะ1นาทีหรือเปล่า เท่าไหร่เนี่ย อ๋อ1นาทีครับ1นาที ติดคีรัวๆนะครับ อะดรีนาลีนรัดหมดแล้ว นะครับจะเห็นได้ว่า Attack Speed เราลดลงมันก็จะตีช้าลงด้วยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับมันดีนะเนี่ย หนักอะไรวะเนี่ย หนักดินใหญ่ นะเรียกได้ว่าคิก็มันนะครับ คิก็มัน ตีสดก็สะใจ นะ monster เยอะไว้ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปสรุปนะครับ นะ นะครับ ก็มาทวนกันอีกครั้งนะครับ นะสำหรับเซตเมริแกนนะครับสำหรับเซตเมริแกน นะครับ เมื่อใส่เซตเมริแกนนะครับซึ่งมีส่วนประกอบอยู่4ชิ้นนะครับก็คือส่วนหมวกนะครับ ผ้าคลุม เครื่องประดับนะครับ 2 ชิ้นนะก็จะได้ครบเซตมอริแกนสิ่งที่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะเห็นที่ฝั่งซ้ายมือนะครับก็คือ ค่า ATK 26 Strength 4 Luck 13 Critical 24 นะครับ แล้วก็ Perfect Dodge 21 นะครับ มันมาเด็ดตรงค่า Perfect Dodge 21 นี่แหละครับ ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากนะครับ เยอะมากนะ นอกจากหลบหลีกแล้วเพิ่ม Critical 24 หน่วย อันนี้ ใช้ย่อยนะครับ บวกหนังสือซึ่งหนังสือเนี่ยเพิ่ม Critical ด้วยนะครับ เพิ่ม Critical 20 นะครับนะ แล้วก็ใส่การ์ด Sniper นะครับ เพื่อที่จะเอาความเร็วในการโจมตีนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเสกสาย Critical นะครับ Auto Spell นะครับนะถือว่าเป็นทางเลือกนะครับ ผมก็มา เล่นให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดเราใส่เซตมอริแกนแล้วก็เล่นสายคีมันจะ work หรือเปล่า คุณก็ลองพิจารณาดูนะครับนะ โอเคนะครับ ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับนะเป็นกำลังใจให้สำหรับคนทำคลิปหน้าตาดีอย่างผมด้วยนะครับนะนี่นะชมตัวเอง <laughs> โอเคนะครับ วันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามแฟนเพจไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอใหม่คราวหน้า เพราะฉะนั้นก็ต้องขอกล่าวคำว่า แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับผม